สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดภาพล่าสุดเฮเลน ปทุมรัตน์อดีตนางงามเมืองไทยถือเป็นอีกหนึ่งคนที่สวยไม่ส่างจริงๆครับสวยอมตะสำหรับเฮเลน ปทุมรัตน์วรมาลีหรือชื่อเล่นไทยที่ชื่อว่าปูเป้ปัจจุบันเธออายุ สี่สิบเก้า ปีแล้วแต่ความสาวความสวยของเธอไม่มีลดลงไปเลยจริงๆครับยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งสวยและหน้าเด็กลงสุดๆเลยนะเนี่ยหากย้อนกลับไปเมื่ออดีตเธอได้รับตำแหน่งนางงามมาหลายรางวัลหนึ่งในนั้นคือรองธิดาโดม แอล เอ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งปีนั้นเพชรรัตน์ศรีแก้วรองนางสาวไทยอันดับหนึ่งและรองอันดับสี่มิสเอเชียแปซิฟิกได้รับตำแหน่งธิดาโดมต่อมาได้เข้าประกวดและคว้าตำแหน่งมิสไทยแลนด์เวิลด์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จากนั้นจึงเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดมิสเวิลด์ หนึ่งเก้าแปดเก้า ที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงเข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายได้คะแนนอันดับ สี่ กับราชินีความงามแห่งทวีปเอเชีย Miss Beauty Queen of Asia จากนั้นเดินแบบและถ่ายแบบทำปฏิทินคู่กับลูกเกดเมทินีกิ่งพยมอีกทั้งยังได้ตำแหน่งมิสฮาวายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และรองอันดับ สาม มิสซิสอเมริกากับชุดประจำชาติยอดเยี่ยมภายหลังจึงได้กลับเมืองไทยและทำธุรกิจติดต่อต่างประเทศในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รวมหุ้นกับลูกเกดและบริษัทสามารถเทเลคอมเปิดธุรกิจเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยซูเปอร์โมเดล ดอท คอม ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก่อนที่จะกลับไปมลรัฐฮาวายสหรัฐอเมริกาเพื่อใช้ชีวิตกับครอบครัวและตอนนี้เธอก็ได้แต่งงานไปกับเจมส์เบอร์เกอร์มีลูกด้วยกันสามคนน้องเฮลี่น้องจาวาและน้องไรคาร์ดชีวิตตอนนี้ของเธอดูแฮปปี้สุดๆเลยทีเดียวครับแฟนๆคิดถึงอยากเห็นผลงานในวงการบันเทิงของเฮเลนเป็นจำนวนมากเรียกได้ว่าสวยไม่ส่างสวยอมตะจริงๆครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ